สวัสดีค่ะ พบกับรายการไวไวอร่อยคู่ครัวและดิฉันแวโซนะคะ วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ไวไวก็มีเมนูเด็ดๆอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ เมนูนี้ชื่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ มีชื่อว่าไวไวผัดโหงวก๊วยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ มาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็เลือกใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวหมูสับต้มยำนะคะนำไปลวกนะคะ ลวกแค่สามนาทีเท่านั้นนะคะ ที่เราเลือกใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวหมูสับต้มยำเนี่ยนะคะ เพราะว่าเส้นเขาเนี่ยเหนียวนุ่มไม่อืดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการลวกน้อยมากๆสามนาทีก็รับประทานได้เลยนะคะ ทุกครั้งก่อนทำกับข้าว เปิดเตา เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยเนื้อกุ้งเลยนะคะ นี่ผัดลงไป เราก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เล็กน้อย อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้ส่วนผสมเราเยอะมาก เราก็ตามด้วย แปะก๊วยนะคะ เล็กน้อย อ๋อ กลิ่นหอมมากๆเอาละ แห้ว แล้วก็พุทราเชื่อม ใส่น้ำซุปนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่แห้งมาก และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราก็นำเครื่องปรุงที่มาพร้อมในซองไวไวหมูสับต้มยำเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ให้มีความอร่อย แล้วก็มีความเผ็ด กลิ่นหอมเย้ายวนชวนรับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีทุกอย่างแล้วนะคะ ก็นำเส้นนะคะ ที่เราลวกทิ้งเอาไว้เนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ เพิ่มสีสันนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะ จะมีเมนูเด็ดๆ อร่อยๆ มาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะ เขายังมีโชคมามอบให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ วิธีง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะนำซองเปล่าของผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆทุกรสชาติเลยนะคะ เส้นหมี่อบแห้งไวๆนะคะ ผงปรุงสำเร็จตารสเด็ดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนเมนูโปรดนะคะ ที่ทำจากผลิตภัณฑ์ไวๆหรือว่ารสเด็ดนะคะ ส่งเข้ามาในรายการไวๆอร่อยคู่ครัวนะคะ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อกลับไปได้ง่ายๆนะคะ ส่งเข้ามาในรายการเราเยอะๆนะคะ เพียงเท่านี้แหละค่ะ คุณผู้ชมก็อาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลไปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการไวไวอร่อยคู่ครัวก็หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันแวร์โซก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ